รับซื้อรถให้ราคาสูงที่สุดนะครับ รับรถถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะฮะ รถเข้าใหม่แทบทุกวันนะครับผม ให้ราคาสูงจริงนะฮะ อย่าเพิ่งขายใครถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike นะครับ รับรองจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะยิ่งสวยเรายิ่งให้ราคาสูง โอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้น ไม่ต้องรออนุมัติใดๆทั้งสิ้น และมีทีมงานไปรับรถถึงหน้าบ้าน ไม่ว่าคุณจะอยู่3จังหวัดชายแดนใต้หรือจังหวัดอะไรก็แล้วแต่นะฮะ เราไปรับซื้อถึงหน้าบ้านโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นเลยนะครับผมไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ add ไลน์ @w635 หรือสแกน QR code มาได้เลย @w635 นะครับผม โอเคครับผม ไปชมรถที่น่าสนใจกันดีกว่านะฮะ สวัสดีครับผู้ชมนี่ใครที่หา NMAX สวยๆ อยู่นะครับ ต้องไม่พลาดคันนี้เลยนะฮะ ตัวนี้เป็น NMAX Y-Connect นะครับผมปี 2021 นะฮะ ตัวนี้แต่งมาเป็น Touring มีกล่องหลังมาเรียบร้อย กล่องหลังของเขาเนี่ยนะครับจะมีตัวเบาะเสริมข้างหลังด้วยนะฮะ นุ่มนวลแน่นอนนะครับผมโช้คYSS นะครับ แล้วก็ท่อเทอร์อะไรพวกนี้เดิมหมดเลยนะฮะ ไม่มีล้มชนหนักใดๆมาทั้งสิ้นมาดูดิสเบรกกันนิดนึงครับ สวยสะอาดตานี่ฮะนี่ราคาสะอาดใจแน่นอนนะครับผมนะครับใสๆเลยยางหน้าหลังใส่ของ IRC IZS นะครับทั้งหน้าทั้งหลังและของใหม่ แถบสียังอยู่คีบกลางยังอยู่เลยนะครับ เรียกได้ว่าคุณผู้ชมได้คันนี้ไปอ่ะแทบไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ เนี่ยคุณดูดิ เนี่ยยางใหม่เลยนะครับ ขนยังอยู่เลยนะครับผมนี่แคร้งเครื่องสวยใสนะครับโช้ค YSS นะมีโช้คเดิมอยู่ใต้เบาะให้ด้วยนะครับ แล้วก็นี่ครับ แคร้งเครื่องสวยนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะครับผม สภาพดีมากๆคุณผู้ชมครับทะเบียนนนทบุรี 3535 ด้วย รักรถไปยันทะเบียนเลยนะครับผมนี่อ่ะนี่ครับทั้งคันนะไม่ล้มชนหนักใดๆมาทั้งสิ้น ชิวหน้านะครับผมตัดลมได้ดีและวิสัยทัศน์ดีด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูกันนิดนึงนะครับ มันเคลียร์นะฮะมันใสนะครับนี่นะฮะคือมันเป็นสี smoke แต่หมายถึงว่ามันไม่ขุ่นมัวแบบเป็นขนแมวอะไรแบบนี้นะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูใต้เบาะกันนิดนึงนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ ใต้เบาะเนี่ยเล่มพร้อมชุดโอนครบนะครับผมนี่นะฮะแล้วก็โช้คหลังนะครับเมนโช้คเดิมมีมาให้ด้วยนะฮะ rack ท้ายเป็น rack แบบยาวๆแบบนี้นะฮะใส่กล่องได้แบบหลายรูปแบบจะใส่แบบกีวีกล่องชาร์จอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับผมแต่ตัวนี้เขาก็ถือว่าแต่งมาดีมากๆแล้ว แล้วเป็นปี 2021 วิ่งมาทั้งหมด 12,000 โลเท่านั้น เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ นี่เป็นตัว Y-Connect Traction Control นะครับนี่ 12,723 กิโลเท่านั้นนะครับ ถือว่าวิ่งน้อยนะฮะอ่ะสภาพโดยหลักโดยรวมตีสัก 90% up up บวกบวกๆนะครับดิสเบรกหน้าหลัง ABS หน้าหลังนะครับ NMAX นี่ฮะ ความนุ่มนวลของเบรกครับ ตรวจเช็ค 20 จุดจากทาง Wolfper Bike มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่านุ่มนวลจริงนะฮะ ไม่มีแบบสะดุดนะครับผม ไม่มีแบบว่าแอดอัดแอดอัดนะฮะ หรือเสียงของโลหะ หรือเสียงของฝุ่นนะครับผม เรามาคุยกันเรื่อง NMAX กันนิดหนึ่งนะครับ หลายท่านเนี่ยกังวลใจเรื่อง Y-Connect นะฮะ ผมจะอธิบายแบบนี้นะครับ แล้วตัวนี้ผมแก้ไขปัญหาประจำรุ่นไปแล้วนะฮะ ก็คือ NMAX เนี่ยมันจะแบ่งเป็นตัวธรรมดากับตัว Y-Connect ถูกไหมครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัว Y-Connect มันจะมีเขียนสัญลักษณ์แบบนี้ไว้เลยนะครับ Y-Connect เนี่ยเอาไว้ทำอะไรนะครับ ตัว Y-Connect เนี่ยนะ มันจะเอาไว้แบบส่ง notification ขึ้นมือถือเนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยหรือว่ามาเตือนตรงนี้ว่าแบบเอ้ยมีโทรศัพท์เข้านะ หรือมีข้อความเข้านะ อันนี้คือหน้าที่หลักของ Y-Connect แต่ตัว Y-Connect สิ่งที่ได้มาอีกอย่างหนึ่งนะครับ และสำคัญมากๆด้วย เปิดให้ดูอีกที นี่ครับ traction control TCS นั่นเอง ตัวนี้แหละสำคัญนะครับ คือ มันจะ balance ความเร็วล้อหน้าล้อหลังให้ในระหว่างที่แบบเราขึ้นเนิน หรือเรา จ้ำเนิน หรือว่ามีเหตุให้ล้อลอยข้างใดข้างหนึ่ง มันจะ balance ให้เพื่อที่พอล้อมากลับมาสัมผัสกับพื้นอีกครั้งเนี่ย มันจะไม่มีความต่างทางด้านความเร็วของล้อที่ต่างกัน พอความเร็วไม่ต่างกันรถก็จะไม่ล้มครับนี่คือ ความปลอดภัยอีกขั้นหนึ่งที่เหนือชั้นกว่าแค่ ABS นะครับผม นี่คือ traction control นะฮะอย่างเช่นพิสูจน์ง่ายๆ เดี๋ยวเวลาเราตั้งขาตั้งคู่แบบนี้เวลาบิดอะล้อหลังอะความเร็วมันจะไม่ไปมันจะทึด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 แต่ถ้าอยู่บนพื้นอะมันบรืดไปได้แบบปกติเลยนะครับ อันนี้อธิบายแบบภาษาชาวบ้านเข้าใจง่ายๆนะฮะทีนี้ตัว Y-Connect เนี่ยนอกจากมีกล่อง Y-Connect แล้วมี traction control แล้วเนี่ยปัญหาที่ตามมามันคืออะไรรู้ไหมครับ ตัวกล่อง Y-Connect เนี่ยมันกินแบตเตอรี่ ตัวนี้นะฮะไอตัวกล่อง Y-Connect ที่อยู่ใต้เบาะเนี่ยมันกินแบตเตอรี่ แล้วเขาก็ได้เรียกเอาไปเคลมแล้วรอบหนึ่งนะครับผมทาง Yamaha เรียกเคลมไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ หลายคนก็เคลมแล้ว หลายคนก็ยังไม่ได้เคลมนะครับ พอเคลมไปแล้วเนี่ยก็ยังพบว่ามีอาการกินแบตเตอรี่อยู่นะครับ ตอนนี้วิธีแก้ไขคืออะไรรู้ไหมฮะ นี่ครับ เดี๋ยวผมให้ดู ทางที่ดีที่สุดถ้าคุณไม่ได้ใช้แอปพลิเคชันนะครับ ถอดไปเลยครับ จบเลยฮะนี่ฮะจบทุกปัญหาใช้งานได้ปกติเลยครับ ไม่เชื่อนะฮะลองถามศูนย์ยามาฮ่าลองถามช่างยามาฮ่าได้เลยครับ คือมันใช้งานได้ปกติเลย เพียงแต่ว่าคุณจะไม่มีGPS ว่าแบบเฮ้ยรถคันนี้ไปอยู่ที่ไหน หรือว่าแบบว่าไม่สามารถใช้แอปพลิเคชันของมันได้แค่นั้น แต่ traction control ยังใช้งานได้นะครับ ABS ใช้งานได้หมดทุกอย่างปกติหมดทุกอย่าง ยกเว้นแค่ไม่สามารถไอตัวใช้แอปพลิเคชันได้แค่นั้นเองนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่ารถที่มีแอปพลิเคชัน หรือว่ามีอะไรพวกนี้นะฮะมันก็เรียกได้ว่ามันก็ดีตรงที่มันเป็นของเล่นอะเราได้ดูอะแต่ถามว่า 10-20 ปีที่แล้วมันมีแอปพลิเคชันไหมมันไม่มีนะครับแล้วใครหลาย ๆ คนเนี่ยที่มันใช้เนี่ยไอ้กล่องตัวนี้มันก็ไม่มีกี่ตังค์หรอกครับ แต่ว่า พูดตามตรงมันสร้างความรำคาญนะฮะว่าแบบเฮ้ยวันนี้ฉันจะไปทำงานมาปุ๊บ ฉันควบรถฟุบขึ้นไปอ้าว สตาร์ทไม่ติดนะครับ มันเป็นปัญหาในชีวิตประจำวันที่มันต้องมานั่งคอยระแวดระวังนะฮะ ก็ตัดปัญหานะครับผม เอาตัวนี้ออกได้เลย เพราะว่าหลาย ๆ คนที่เปลี่ยนกล่อง Y-connect แล้วก็ยังพบปัญหาเดิมอยู่นะครับ อันนี้ต้องบอกกันตามตรงนะ ว่ามันก็ยังมีอยู่นะครับ อาจจะไม่ใช่ทุกคันแต่ก็ยังมีนะครับผมอ่ะโอเค ตัวนี้แล้วความดีงามของ NMAX มันคืออะไร คือ NMAX เนี่ยนอกจากมี traction control มาแล้ว ABS เนี่ยเขาให้ถึงหน้าและหลัง คือจะสังเกตว่าค่ายเพื่อนของเขาเนี่ยเขาจะให้ ABS มาแค่ล้อหน้าล้อเดียว แต่ของ NMAX หรือของ Yamaha เนี่ยเขาจะให้ Disc Brake ล้อหลังและ ABS ล้อหลังมาด้วยนะครับ นั่นหมายความว่าความปลอดภัยมันจะมาเหนือกว่านะฮะนั่นเองนะครับผมอ่ะแล้วก็feeling การขับขี่นะครับของ NMAX เนี่ยจะออกแนวสปอร์ต คือขับเร็วๆ ได้ความเร็วสูงเนี่ยจะนิ่งจะนุ่มจะหนึบนะครับแต่ถ้าเกิดความเร็วต่ำอาจจะมีกระเด้งกระดอนบ้างเล็กน้อยนะฮะ feeling จะต่างจากเพื่อนของเขานะครับหรืออีกคันหนึ่งที่เรากำลังจะรีวิว ต่อจากนี้นะฮะอ่ะก็เรียกได้ว่าแล้วแต่คนชอบ แต่ถ้าชอบฟังก์ชันเยอะๆ ABS จัดหนัก Disc Brake จัดหนัก Traction Control จัดหนัก แล้วคันนี้แต่งมาเต็มด้วยต้องคันนี้เลยนะฮะ NMAX Y-Connect นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้าง จับถ้อยเสียให้ดูนี่ เครื่องเย็นๆเลยนะครับผมมาสตาร์ทกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันปึ๊บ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 นี่นะครับ โอเคนะฮะกำสตาร์ทปุ้มทีเดียวติดไม่ต้องบิดคันเร่งช่วยเลยเห็นไหมฮะทีเดียวติดเลยนะครับ smooth smooth เลยนะ เดี๋ยวมาดูควันขาวมีบ้างไหมนี่เดี๋ยวบิดให้ดูนะ เดี๋ยวคุณผู้ชมดูล้อไปด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ ตึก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 เห็นไหมฮะ ก็คือ traction control เนี่ยมันทำงานอยู่ เห็นไหมฮะทำงานอยู่นะครับผมนั่นเองนะฮะแต่ถ้าเกิดบิด2-3ทีเนี่ยก็คือ traction control จะถูก cancel เห็นไหมฮะพอถูก cancel ปุ๊บก็จะบิดได้ละ เรียบร้อยนะครับผมประมาณนี้นะอธิบายให้ฟังแล้วก็เห็นไหมครับควันขาวไม่มีนะนี่เดินเบานิ่งๆนะครับผมมาดูระบบไฟกันดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะอ่ะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ด้านหน้าด้านหลังนะครับ ไฟเบรกติดครบนะครับซ้ายขวาติดหมด แบตเตอรี่ผมเปลี่ยนลูกใหม่ไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้ยาวๆได้เลยนะฮะนี่ของใหม่มือหนึ่งนะครับ ไฟสูงไฟต่ำติดครบหมดนะครับ นี่อ่ะเรียบร้อยนะ โอเคนะครับผมกดเมนูตรงปุ่มนี้ใช้แทน trigger นะครับ กดปุ๊บดูได้นี่เห็นไหมฮะ average นะครับ 38 โลลิตรก็ถือว่าประหยัดน้ำมันใช้ได้นะครับผมขี่สนุกด้วยแบตเตอรี่ 14 นะฮะ traction control ตอนนี้เป็น off แล้วนะครับผม ถ้ากด trigger ค้างเนี่ยก็จะทำให้กลับกลายเป็น on ได้นะครับอ่ะหรือ start ใหม่นะครับ ปิดเปิดใหม่ก็เป็น on เรียบร้อยนะครับ มันจะเปิดให้อัตโนมัตินะ โอเคนะครับผมหลักๆประมาณนี้วิ่งมาแค่ 12,000 โลเท่านั้นนะครับกุญแจเป็นกุญแจรีโมทขออนุญาตดับเครื่องนะครับ มีไฟผ่าหมากมาให้ด้วยนี่หรือไฟ hazard นั่นเองใช้งานได้นะเรียบร้อย Stop Start System มีมาให้ใช้งานแต่ต้องรอเครื่องร้อน ECU มันจับก่อนว่าใช้งานได้นะครับอะไรประมาณนี้แต่ผมไม่แนะนำนะปิดไปเถอะนะครับผมเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ อย่างพวกแบบ idling หรืออะไรพวกนี้ที่มันต้องสตาร์ทดับสตาร์ทดับบ่อยๆเนี่ยวัสดุมันจะสึกหรอเร็วโลหะมันร้อนมันเย็นมันร้อนมันเย็นสลับกันเร็วๆเนี่ยมันจะเกิดออกซิเดชันได้ง่ายขึ้นนะครับผมอ่ะโอเคนะครับหลักๆประมาณนี้รีวิวรอบคันรายละเอียดรอบคันนะครับรองรับน้ำมัน E20 91 95 และโซฮอลนะฮะคันนี้ราคาเท่าไหร่กันดีกว่านะครับผมตัวนี้ผมขออนุญาตเปิดราคาเร้าใจกันไปเลยนะครับ 65,900 บาทเท่านั้นพอคันที่แล้วเนี่ยไม่ใช่ Y-Connect ด้วยนะครับเป็นสีเทาแลมโบนะแต่มันมีของแต่งเป็น Kevlar ติดนู่นติดนี่นะฮะผมขาย 699 10 นาทีกระเด็นนะครับแต่คันนี้ได้ Y-Connect ด้วยอย่างน้อยคุณได้ traction control ยางใหม่หน้าหลังกล่องหลังมีเบาะเสริมนะครับชิวหน้าอีกโช้คหลังอีกนะครับผมรถสวยด้วยนะฮะคันนี้ในราคาแค่ 65,900 บาทรวมส่งให้อีกกรุงเทพปริมณฑลฟรีนะครับอยุธยาปทุมธานีฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอันนี้คือเรื่องแรกเรื่องการจัดส่งส่งฟรีให้อีกนะครับต่างจังหวัดใกล้เคียงนะฮะ ก็โทรมาคุยกันได้นะครับเชียงรายภูเก็ตเชียงใหม่นะครับอยู่ไกลหน่อยก็ไม่ต้องกังวลนะครับค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยนะฮะการันตีเลยอย่างโคราชชลบุรีเนี่ยผมคิดค่าส่งลูกค้าอยู่แค่500 บาทเท่านั้นเองนะครับค่าทางด่วนค่าน้ำมันยังไม่ได้เลยแต่เราจัดให้คุณได้อันนี้เรื่องแรกเรื่องการจัดส่งเรื่องที่2ตรวจเช็คสกรีน20 จุดระบบไฟระบบเบรกระบบเคลื่อนและระบบแบตเตอรี่สังเกตไหมครับปกติเนี่ยที่อื่นอาจจะเจอรถขายแล้วก็จบใช่ไหมครับของผมไม่ได้สักแต่ขายครับผมเช็คปัญหาประจำรุ่นด้วยตรงไหนแก้ได้แก้ให้จบนะครับแบตเตอรี่ผมเช็คแล้ววัดดูแล้วมันอ่อนผมเปลี่ยนลูกใหม่ให้น้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายเราเปลี่ยนไปให้เลยพร้อมใช้คุณอยากได้ตัวนี้หรือไม่อยากได้ไม่เป็นไรเราเปลี่ยนไปให้ก่อนเผื่อคุณยังไม่มีเวลาคุณจะได้ใช้ได้เลยแล้วคุณอยากจะไปเปลี่ยนสังเคราะห์ร้อยอย่างดีอะไรก็ว่ากันไปนะครับเราก็จัดการให้เราคิดถึงลูกค้ามาเป็นอันดับแรกนะครับผมอันนี้บริการที่2นะฮะ ก็ service ถ่ายของเหลวให้เป็นแบตเตอรี่ให้เรียบร้อยบริการที่3นะครับผมเรารับประกันตัวเครื่องยนต์ต่างหากจากทาง Wolfper Bike เอง 1 เดือนไม่จำกัดระยะทางจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกับรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวคันนี้มี book service ด้วยนะครับอยู่ในซองนะฮะก็ใส่ไปให้ด้วยนะครับลูกค้าเอาไปใช้งานได้เลยทันทีพร้อมใช้งานยางใหม่แต่งมาครบพร้อมโอ้โหผมบอกได้เลยนะครับว่าคันนี้ครบเครื่องจริงๆและราคาไม่แพงเลยนะฮะราคาจัดโปรโมชั่นพิเศษไปเลย 65,900 บาทเท่านั้นรวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลนะครับผมอ่ะโอเคโทรกันเข้ามาได้เลยจองก่อนได้ก่อนเท่านั้นช้าอดแน่นอนครับที่ 064-6363-635 064-6363-635 เบอร์นี้ไวที่สุดนะครับรองลงมาเป็น ID Line @w635 อย่าลืมแอดนำหน้ามี @ A กลมๆนำหน้า W ตัวเล็กและ 635 แค่นั้นเลยหรือคุณจะสแกน QR code มาก็ได้อยากขายรถได้ราคาสูง add ไลน์มาเลยนะครับเราซื้อให้ราคาสูงรับรถถึงที่ทั่วประเทศไทยด้วยนะอยู่จังหวัดอะไรเราก็ไปรับซื้อนะครับแล้วก็โอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นไม่ต้องรออนุมัตินะคุณผู้ชมนะครับอย่าเพิ่งขายใครถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike รับรองจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมและ ที่สำคัญเลย Facebook Fanpage ใครที่ไม่ได้หารุ่นนี้อยากหารุ่นอื่น คุณเข้าไปติดตามไว้ที่ Facebook Fanpage ได้เลยนะครับ เราจะลงรูปตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับ ว่าคันไหนกำลังจะมา คันไหนกำลังจะรีวิวในวันถัดไปนะครับ ถูกตาต้องใจคันไหน add ไลน์มาขอดูรูปเพิ่มเติมคุยรายละเอียดก่อนได้เลยนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวไปชม ADV 150 พันโลกันดีกว่านะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมใน ADV 150 คันนี้เนี่ยวิ่งมาแค่พันโลเท่านั้นนะคุณผู้ชมครับ มาให้ดูกันที่ดิสเบรกกันก่อนเลยมี ABS มาให้ด้วยนะดิสเบรกนี่ยังใสเลยนะครับ สวยสุดๆเลยนะฮะนี่ฮะจับให้ดูเลยนะครับ ไม่เป็นร่องเลยนะครับ แต้มเดิมในร่องน็อตยังมีอยู่เลยนะฮะนี่หัว mark เดิม หัว mark เดิมยังอยู่เลยนะครับ แต่คันนี้ต้องบอกเลยคันนี้น้องๆป้ายแดง แต่ใครที่จะซื้อคันนี้ต้องรับได้อยู่อย่างหนึ่งคือต้องรอเล่มครับผมต้องรอเล่มนิดนึงเพิ่งปิดยอดนะฮะก็อาจจะประมาณเดือน 2 เดือนโดยประมาณ แต่นี่ฮะเดี๋ยวเปิดได้บอกให้ดู เรามีสัญญาซื้อขายไปให้นะครับใครที่ติดตามกันมานานนะฮะบางคนติดตามมาแรมปีนะครับก็จะทราบกันดีอยู่แล้วได้เล่มทุกคนทุกคันอยู่แล้วนะฮะระหว่างนี้นะครับมีสัญญาซื้อขายให้มีสำเนาบัตรประชาชนของผมเองมีสำเนาตัวรถมาให้ภาษีแผ่นป้ายวงกลมมีให้นะครับ book service คู่มือมีนะครับและที่สำคัญคันนี้ service ตอน 700 โลไปนะครับ ตอนนี้มันแค่พันกว่าโลนะฮะ เราก็ถ่ายน้ำมันเครื่องไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้สวยมากน้องๆป้ายแดงแล้วหาสภาพนี้ไม่ได้อีกแล้วนะคุณผู้ชม ตอนนี้มันก็คือจะเป็นตัว 160 ไปเลยนะ นี่ฮะมีของแต่งมานิดนึงนะครับ ก็คือนี่ครับตีนเป็ดนะครับของ Real Scion นะครับแล้วก็มี ADV แผ่นแปะตัวนี้อีก 1 ชิ้นนะครับยางหน้าหลังใหม่กริบตามสไตล์รถพันโลดูดิฮะ ตุ่มยังอยู่เลยใหม่จัดจริงๆนะครับคีบกลางยางยังอยู่เลย แล้วคุณดูใต้ท้องนี่ฮะ คุณเห็น mark เดิมไหม เนี่ยเห็นไหม mark เดิมสีน้ำเงินสีเหลืองเนี่ยยังอยู่ครบหมดเลยใสมากนี่ใต้ท้องสวยมาก โช้คโชว่ามาตั้งแต่กำเนิดนะครับ ไม่รั่วไม่ซึมยาง tubeless ขี่นุ่ม smooth มากๆ มี ABS ที่ล้อหน้าด้วย ด้านหลังจะเป็นดิสเบรกนะครับผมนี่ของ Nissin พอร์ตโตมาก แล้วก็ดูนี่ฮะ เห็นไหมฮะ mark เดิมยังอยู่เลย นี่ท่อเดิมไม่ได้พ่นด้วยนะ ใสมากครับคันนี้คือน้องๆป้ายแดงเลยแล้วมันไม่ใช่สีแดงตัวแรกนะครับคุณผู้ชม คือสีแดงตัวแรกมันจะเป็นแดงแบบแดงแป๋นเลยนะฮะตัวนี้เป็นสีตัวใหม่นะครับผมจะเป็นสีแดงเงาแบบเหมือนคล้ายๆแดงมาสด้าอะไรประมาณนี้นะฮะเป็นแดงแก้วนะครับผมอารมณ์ประมาณนั้นเลยสวยมากๆแล้วล้อดำนะครับดูแบบ ดูสุขุมนุ่มลึกดูนี่ยางฮะแถบสียังอยู่เลยเห็นไหมครับใหม่จริงๆนะครับผมนะ สวยมากๆคันนี้นะฮะดูที่เครื่องยนต์กันดีกว่านะฮะจับถ้อยเสียให้ดูนะครับผมตัวนี้มีสิ่งที่ผมเปลี่ยนไปให้คือแบตเตอรี่นะครับเวลาเราดูแบตเตอรี่เนี่ยเสื่อมไม่เสื่อมเราดูตรงนี้ได้ฮะตัวนี้มันจะมี battery detector นะครับตรงนี้นะมันจะขึ้นมาเป็นสัญลักษณ์รูปแบตเตอรี่สีแดงนะครับเวลาสตาร์ทไปแล้วเนี่ยถ้ามันขึ้นแบบนี้คุณพึงระลึกไว้เลยอีกเดือน 2 เดือนแบตลาโลกแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเปลี่ยนเลยดีกว่าของผมเปลี่ยนให้เลยนะครับของใหม่มือหนึ่งเดี๋ยวมาสตาร์ทรถกันดีกว่านะครับ นี่ฮะทีเดียวติดไม่ต้องบีบคันเร่งช่วยเครื่องเย็นๆเลยนะครับคุณดูดิม้าหัวน็อตกระปุกเบรกอ่ะมันยังอยู่เลยอ่ะฝั่งนี้หายไปหน่อยอ่ะมีนี่นะฮะใหม่มากจริงๆคุณผู้ชมนะครับแบตเตอรี่ขึ้น 14.3 เลยเห็นไหมฮะ 14.3 เลยนะครับแล้วก็นี่ฮะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแยกส่วนกันชัดเจนไฟสูงไฟต่ำมีให้ idling stop นะครับนี่ทำงานครบหมดนะครับนี่กดได้เลยนะครับโอเคนะมาดูไฟเลี้ยวเป็น LED หมดแล้วนะ Full LED แล้วนะครับคือไฟเลี้ยวซ้ายขวาไฟหน้าสูงต่ำเนี่ยเป็น LED หมดเรียบร้อยนะครับอ่ะมาดูด้านหลังกันด้วยปึ๊บ นี่ฮะ ปึ๊บนี่ครับไฟท้ายนะครับปึ๊บปึ๊บนี่ฮะเรียบร้อยเลยนะครับผม นี่ฮะสภาพสวยมากๆนะครับเราวิ่งมาแค่ 1,700 โลเรามากดดูกันหน่อยดีกว่าปึ๊บนี่ทริป A นะครับผมทริป B นะครับ โอ้เดี๋ยวนะฮะโทษทีนะครับ นิ้วผมกดไม่แรงพอนะครับนี่ total มีทริป A ทริป T ทริป B total ประมาณนี้นะครับ ABS จะดับไปตอน 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนจริงดู cockpit ดูแฮนด์ สวยงามมากๆนะครับผมเนี่ยคือสภาพน้องๆป้ายแดงจริงครับบอกเลยฮะ นี่ฮะสภาพสวยมากว้าวมาก หายากสุดๆนะครับผมขออนุญาตดับเครื่องนะครับตัวนี้เนี่ยสีของมันเนี่ยมันจะเขียนปีคริสตศักราช 2020 แต่รถคันนี้จดปี 65 นะหรือปี 2022 นั่นเองนะครับคือสีตัวนี้มันออกเปิดตัวมาปลายปี 2020 นะครับผมนะเป็นสีแดงแก้วนะฮะแต่รถจดทะเบียนปี 65 นะครับคุณผู้ชมปี 2022 โอ้โหเรียกว่าหายากมากๆแล้วนะฮะจดปี 2022 Book Service เนี่ยมีประกันศูนย์นะครับ5ปี 50,000 โลนะฮะต่อจาก 2022 ก็ไปถึง 2027 เลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยได้รับประกันเครื่องยนต์จากทาง Wolfper Bike แล้วยังได้รับประกันจากทาง Honda เองด้วยนะครับ จอหน้าเนี่ยที่คุณเห็นเป็นแบบนี้คือเป็นฟิล์มนะครับผมไม่ชอบลอกออกได้เลยนะครับเครื่องดีรองรับ E20 91 95 โซฮอเติมน้ำมันได้หลากหลายมากๆประหยัดน้ำมันสุดๆและเป็นบล็อกเครื่องที่ใช้กับ PCX ด้วยเพราะฉะนั้นทนแน่นอนและไม่มีปัญหาเรื่องเฟืองดำเฟืองขาวนะครับในโมเดลนี้นะโอเคนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้แต่ก่อนเนี่ยถ้าเป็นแต่ก่อนตัวนี้มี 80,000 กว่าแน่นอนนะฮะแต่ตอนนี้สภาพกลางๆยัง 60,000 กว่าเลยนะครับตัวนี้สภาพสวยกิฟนางฟ้าเนี่ยราคาผมขออนุญาตเปิดแค่เพียง 69,900 บาทเท่านั้นพอคุณผู้ชม 69,900 บาทนะครับรวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงเหนือใต้ออกตกส่งได้ทั้งนั้นอยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรนะฮะโทรมาคุยกันได้เลยรถสวยๆแบบนี้หายากมากๆในชั่วโมงนี้นะฮะเรียกได้ว่ายิ่งสวยยิ่งหายากแทบไม่กระเด็นเลยนะครับผมหายากสุดๆเลือดตาผมเนี่ยจะกระเด็นแทนนะครับ69,900 รวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงเห็นไหมฮะใสกิ๊บยันมังโคนหน้ายันแบบโอ้ข้างในสายยางคือใหม่ มากๆคุณผู้ชมคันนี้ซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะแล้วประหยัดน้ำมันด้วยซื้อแล้วจบแน่นอนซื้อแล้วปลอดภัยกับชีวิตและทรัพย์สินของคุณแน่นอนนะครับผมอันนี้เรื่องแรกเรื่องการจัดส่งมีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศโคราชชลบุรีคิดแค่500 บาทอยู่จังหวัดอะไรโทรมาคุยก่อนค่าส่งไม่แพงอย่างที่คิดถูกที่สุดในประเทศไทยอันนี้การันตีให้เลยนะครับเรื่องการจัดส่งนะบริการที่2นะครับผมตรวจเช็คสกรีน20 จุดระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนและแบตเตอรี่เห็นไหมฮะว่าเราตรวจเช็คจริงนะครับเราถึงเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่ให้คุณด้วยนะครับนะเรียบร้อยจัดไปแล้วถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีอีกต่างหากอันนี้คือบริการที่2ส่วนบริการที่3รับประกันตัวเครื่องยนต์ต่างหากจากทาง Wolfper Bike 1 เดือนแบบไม่จำกัดระยะทางวิ่งไปเลยครับจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกับรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับสบายใจหายห่วงซื้อรถแล้วต้องสบายใจหายห่วงนะครับไม่ใช่ซื้อรถไปแล้วกังวลว่าจะขี่ไปซ่อมไปนะเรามีบริการทั้งก่อนการขายและหลังการขายให้คุณด้วยนะครับโทรกันเข้ามาได้เลยที่ 064-6363-635 064-6363-635 จองก่อนได้ก่อนช้าอดแน่นอนคุณผู้ชมมีคันเดียวด้วยนะฮะแล้วก็ ID Line ผมสำหรับใครที่อยากจะขายรถได้ราคาสูงๆนะครับสแกน QR Code บนหน้าจอมาก็ได้หรือจะแอดไลน์ ID @w635 @ 1ตัว W 1ตัว635นะครับ ID Line นี้นะฮะใส่ @ นำหน้าไอตัว A กลมๆนะ W ตัวเล็กนะแล้วก็635แค่นี้เลยหรือคุณสแกน QR Code หรือดูคำบรรยายใต้คลิปมีลิงก์ให้สำหรับแอดไลน์ด้วยนะครับผมแล้วก็ด้านขวามือนะครับด้านล่าง Facebook Fanpage นะครับก็สามารถเข้าไปติดตามใน Facebook ได้อันนี้สำคัญมากๆใครที่ไม่ทันคันนี้หรือว่าไม่ได้ดูคันนี้นะฮะเพิ่งมาดูนะครับผมรถที่ร้านมันจบไว้บางที 10-20 นาทีคุณอยากรู้ว่าคันไหนกำลังจะเข้าวันถัดไปนะเข้าไปดูใน Facebook ได้ที่ช่อง Wolfper Bike นะครับชื่อเดียวกับชื่อ Channel นี้เลยคุณเข้า Facebook ไปแล้วพิมพ์ Wolfper Bike เจอเลยนะครับผมนะง่ายๆแค่นี้เลยจริงๆโอ้โหง่ายๆครับเราบริการคุณถึงหัวกระไดบ้านและเรารับซื้อให้ราคาสูงโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นไม่ต้องรออนุมัติใดๆทั้งสิ้นอย่าเพิ่งขายใครถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike นะครับวันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนนะครับกับ NMAX Y-Connect และ ADV 150 วิ่งแค่1,000 โลนะสวัสดีครับ